ที่ลูกไม่ยอมนั่งคาร์ซีทบ้าง เดินทางไกลๆกลัวลูกนั่งแล้วจะเมื่อยบ้าง อี พี นี้แม่แยมก็เลยจะมาแนะนำ Booster WELLDON รุ่น Skyline ไม่น่าเชื่อว่าราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ Booster ที่มีฟังก์ชันครบ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่แยมรีวิวนะคะ ช่วงนี้หลายๆบ้านกำลังวางแพลนที่จะเดินทางไกล และอาจจะมีปัญหาตรงที่ลูกไม่ยอมนั่งคาร์ซีทบ้าง เดินทางไกลๆกลัวลูกนั่งแล้วจะเมื่อยบ้างนะคะ อี พี นี้แม่แยมก็เลยจะมาแนะนำ Booster WELLDON รุ่น Skyline ค่ะ นั่งสบายมาก และที่สำคัญไม่น่าเชื่อว่าราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ Booster ที่มีฟังก์ชันครบไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ก็คือ Welldon รุ่น Skyline นะคะ เป็นรูปแบบ booster คือเด็กหลายคนเขาไม่ชอบนั่งเป็นแบบคาร์ซีทนะคะ ก็แนะนำเป็น booster เลยนะ ใช้ตั้งแต่เด็กอายุ สาม ปีถึง สิบสอง ปี หายากมากนะคะ booster ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ก็จะมีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยสูงนะคะ วิธีการติดตั้งก็โหติดตั้งง่ายมากเลย แล้วเขาก็มีแก้วแถมให้ด้วยนี่ มีแก้วแถมให้สีเหลืองตัวนำร่อง ISOFIX นะคะ วิธีการดูเนี่ย อย่างรถคันนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่ามีเขียนว่า ISOFIX นะคะ
เนี่ยค่ะ แค่ดึง ดึง แล้วก็นี่ เห็นว่าจะเป็นสีแดงนะ อย่างนี้ก็คือยังติดตั้งไม่สำเร็จ ถ้าเราติดตั้งสำเร็จเนี่ย ก็จะเป็นสีสีเขียว
เดี๋ยวน้องขนมปังลองนั่งก่อนนะคะ โอเคนั่งได้เลย เป็นไงบ้างนิ่มสบาย นี่นะคะ เขาจะมีเบลมาให้ด้วย แล้วก็ใช้แบบนี้ เนี่ยติดตั้งแบบนี้เลย คาดมาอย่างนี้ แล้วก็ร่วมกับเบลรถยนต์ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็เกี่ยวกับเบลรถยนต์อย่างนี้เนาะ มีหมอนนะ เป็น memory foam เนี่ย เวลานั่งเนี่ยน้องจะนั่งสบายมากนะ มีหมอนตรงนี้ด้วยนะคะ นุ่มไหมคะ นี่ แถมที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งที่วางแก้วแบบนี้เลย เวลาที่เขาเดินทางไกลไปเที่ยวไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ก็สามารถได้นั่งได้นานๆเลย โดยที่ไม่เมื่อย
สำหรับคุณแม่ที่ชมรีวิวแล้วสนใจที่จะสั่งซื้อ Welldon รุ่น Skyline นะคะ เดี๋ยวแม่แยมจะแปะ คิว อาร์ Code ท้ายคลิปช็อปกันได้ใน Shopee Lazada หรือทางเว็บไซต์ Welldon Thailand ได้เลย ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะ ไปตามกันเลยจ้า
สำหรับรายการแม่แยมรีวิวแม่แยมกับน้องขนมปัง ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย